การหามาสายช่วงเช้า ช่วงเที่ยง ช่วงบ่ายโมง แล้วก็กลับก่อนเวลาเลิกงาน สวัสดีค่ะ น้ำแนะแชร์ข้อมูลนะคะ คลิปนี้น้ำจะมาพาทำสูตรหาเวลามาสายก่อนเข้างาน แล้วก็ออกก่อนพักเที่ยง เข้างานก่อนช่วงบ่ายโมง สุดท้ายก็คือกลับก่อนเวลาเลิกงานนะคะ ตามไปดูวิธีการทำกันได้เลย จากตัวอย่างเวลาเข้างานก็คือ 8:30 น.ถึง 17:30 น.นะคะ ไปดูวิธีการทำกันได้เลยก็คือ เราจะมาหามาสายช่วงเช้าก่อนนะคะ ก็คือต้องแตะบัตรก่อน 8:30 น.นะ ก็จะใช้สูตร if ก็คือเท่ากับ if วงเล็บเปิด ถ้ามาสายมาคลิกที่คอลัมน์แตะบัตรมาสาย ถ้ามาสายมากกว่าเวลาทำงานก็คือ time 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 ช่วง 8 โมงก็คือ 8:30 น.คอมมาแล้วก็ 0 0 ในที่นี้ก็คือในนามของวินาทีนะ แล้วก็คอมมาให้นำชั่วโมงก็คือ out hour out วงเล็บเปิด แล้วก็มาคลิกที่คอลัมน์เวลาเข้างานตรงนี้ ลบกับเวลาเข้างานเมื่อกี้อีกทีก็คือ time time วงเล็บเปิด 8:30 น. 0 วงเล็บปิด แล้วก็วงเล็บปิดอีกทีหนึ่งคอมมาถ้าไม่มีค่าก็ให้แสดงเป็นค่าว่าง เครื่องหมายอัญประกาศเปิดปิดอย่างนี้ แล้วก็วงเล็บปิด enter แบบนี้ได้เลยนะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วการหาชั่วโมงมาสายช่วงเช้า พอหามาสายชั่วโมงช่วงเช้าเสร็จ ต่อไปก็จะหานาทีมาสาย ส่วนนาทีมาสายก็คือจะเท่ากับ if if วงเล็บเปิดมาคลิกที่เวลาเข้างาน แล้วก็มากกว่าค่า 8:30 ก็คือทีนี้เราจะใช้สูตร value นะคะ ก็คือค่า value วงเล็บเปิด ฟันหนู 8:30 น.ฟันหนูวงเล็บปิด ที่กำหนดค่าแบบนี้ก็คือให้อยู่ในรูปแบบของเวลานะคะ คอมมาคอมมาเสร็จแล้วก็นาที minute นะคะ minute minute วงเล็บเปิดมาคลิกที่คอลัมน์เวลาเข้าตรงนี้นำไปลบกับค่าเมื่อกี้ก็คือ 8:30 8:30 ฟันหนู วงเล็บปิด แล้วก็วงเล็บปิดอีกรอบนึง คอมมาอัญประกาศเปิดปิดให้เป็นค่าว่างแบบนี้นะคะ enter อย่างเงี้ยโอเค ก็จะได้ 5 นาที เวลาเข้างาน 8:30 แต่เวลาแตะบัตรอ่ะ 8:35 ก็จะมาสาย 5 นาทีอย่างนี้นะคะ ต่อไปจะหาชั่วโมงออกก่อนเที่ยงก็คือออกก่อนพักเที่ยงนะ ก็คือจะเท่ากับ จะเท่ากับ if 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 วงเล็บเปิด ถ้าเวลาออกก่อนน้อยกว่า หรือเท่ากับ 0 ก็ให้แสดงค่าเป็น 0 ตรงนี้ คอมมา และ if ถ้า if ถ้าช่องออกก่อนเวลาตอนเที่ยงพักเที่ยง ให้มีเวลาน้อยกว่าตอนเที่ยง value v a l u e value วงเล็บเปิดฟันหนู ตอนเที่ยง 12.00 แล้วก็ฟันหนูวงเล็บปิดตอนเที่ยงตรงนี้ คอมมา ให้นำชั่วโมง ให้นำชั่วโมง h o u r e ให้นำชั่วโมง ตอนเที่ยง วงเล็บเปิดอีก 12.00 ฟันหนู วงเล็บปิด ให้นำชั่วโมงช่วงเวลาตอนเที่ยงตรงนี้ ลบกับคอลัมน์ที่มีการสแกนนิ้วออกก่อนเที่ยงตรงนี้ ออกตอนเที่ยงตรงนี้นะ แล้วก็วงเล็บปิดคอมมา ถ้าไม่ใช่ก็ให้แสดงเป็นค่าว่าง อัญประกาศเปิดปิดแบบนี้ แล้วก็ enter ก็จะได้ตัวนี้นะคะ ต่อไปก็จะหานาทีออกก่อนเที่ยงนะ ก็จะเท่ากับ if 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 วงเล็บเปิด มาคลิกที่ช่องเวลาออกตรงนี้ ออกก่อนน้อยกว่าค่าของเที่ยงก็คือ value ค่าของเที่ยงวงเล็บเปิด 12 คอมมา 00 ฟันหนู วงเล็บปิด คอมมา ให้นำนาที minute minute ให้นำนาทีของ 12.00 ตรงนี้ ค่าของ 12 จุดนาฬิกา ลบกับเวลาแตะออกก่อนเที่ยงตรงนี้ วงเล็บปิด คอมมา อัญประกาศเปิดปิด แล้วก็วงเล็บปิด enter นี่ก็จะได้มาแล้ว อย่างตัวอย่างตรงเนี้ยเขาแตะบัตร 11.45 นาที ก็คือออกก่อนเที่ยงอ่ะ 15 นาที ตรงนี้นะคะ ก็คือถูกต้องแล้วนะ ต่อไปก็จะหามาสายช่วงบ่ายนะคะ เราก็จะหามาสายช่วงบ่ายโมงตรงนี้ ก็จะเท่ากับเหมือนเดิม เท่ากับ if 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 วงเล็บเปิด มาคลิกที่เวลาเข้างานช่วงบ่ายตรงนี้ มากกว่า time time เหมือนกันนะ time ช่วงบ่ายก็คือ 13 นาฬิกา 13 นาฬิกา คอมมา 0 คอมมา 0 วงเล็บปิด คอมมา เอาชั่วโมง hour วงเล็บเปิด มาคลิกที่เวลาเข้างานช่วงบ่ายตรงนี้ แล้วก็ลบกับเวลาตอนบ่ายโมง time time วงเล็บเปิด 13 นาฬิกา 13 คอมมา 0 นาที 0 วินาที วงเล็บปิด แล้วก็วงเล็บปิดอีกทีหนึ่งคอมมา อัญประกาศเปิดปิด แล้วก็วงเล็บปิดอย่างนี้ enter แบบนี้ได้เลยนะ ก็จะเป็นชั่วโมงมาสายตรงนี้ ส่วนนาทีมาสายก็เหมือนกันนะ ก็จะเท่ากับ if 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 วงเล็บเปิดมาคลิกที่เวลาเข้างานมาสายตรงช่องเวลาเข้างานมาสายตรงนี้ ถ้ามาสายมากกว่าค่า 13 นาฬิกา value 13 นาฬิกา 13.00 13 นาฬิกาวงเล็บปิด คอมมาให้คิดเป็นนาที minute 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 วงเล็บเปิด มาคลิกที่เวลาเข้างานตรงนี้ ลบกับค่าของ time 13 นาฬิกา 13 นาฬิกา แล้วก็วงเล็บปิดอีกทีหนึ่งคอมมาแล้วก็อัญประกาศเปิดปิด ถ้าไม่ใช่ก็ให้แสดงค่าเป็น 0 ตรงนี้ แบบนี้นะคะ แล้วก็กด enter ต่อไปก็จะหาเวลากลับก่อน เวลากลับก่อนเลิกงาน ก็จะใช้สูตร if เหมือนกันนะ ก็คือจะเท่ากับ if if วงเล็บเปิด if ถ้าเวลากลับก่อนก็มาคลิกที่คอลัมน์กลับก่อนตรงนี้ ถ้ากลับก่อนน้อยกว่า เครื่องหมายน้อยกว่า หรือมีค่าเท่ากับ 0 ก็ให้แสดงค่าออกมาเป็น 0 ถ้า if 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 วงเล็บเปิด แล้วมาคลิกที่คอลัมน์เวลากลับก่อนตรงนี้ ถ้าเวลากลับก่อนน้อยกว่าค่า value ค่า 17 นาฬิกา 17.00 นาฬิกา 17 อ๋อ โทษทีค่ะ 17.30 เพราะว่ากะเลิกงาน 17.30 คอมมา วงเล็บปิด คอมมา ให้นำชั่วโมง HOUR ให้นำชั่วโมง วงเล็บเปิด ชั่วโมง 17.30 นาฬิกาตรงนี้ ลบกับคอลัมน์ที่แตะบัตรออกตรงนี้นะ วงเล็บปิด คอมมา อัญประกาศเปิดปิด แล้วก็วงเล็บปิดแบบนี้นะ Enter ได้เลย ก็คือออก 17.30 แต่เขามีการแตะบัตร 16.00 นะ ก็จะเป็นออกก่อน 1 ชั่วโมง ต่อไปก็จะหานาทีกลับก่อนนะ ก็จะใช้สูตร if เหมือนกันก็คือ เท่ากับ if if วงเล็บเปิดถ้า มาคลิกที่คอลัมน์แตะบัตรออก ถ้าคอลัมน์แตะบัตรออกตรงนี้เท่ากับ time time เวลา 0 0 ชั่วโมง 0 นาที 0 วินาทีตรงนี้ ก็ให้มีค่าเป็นค่าว่าง แล้วถ้า if ถ้าชั่วโมง ถ้าเวลากลับก่อน เวลาแตะบัตรกลับก่อนตรงนี้ มีค่าน้อยกว่าค่า value value ค่าของ 17.30 นาฬิกา วงเล็บปิด คอมมา ก็ให้นำส่วนของนาที minute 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 วงเล็บเปิด ให้นำค่านาทีที่เป็น time 17 คอมมา 30 นาที 0 แล้วก็วงเล็บปิดตรงนี้นะ ลบกับมาคลิกที่คอลัมน์เวลาแตะออกก็คือ L4 ตรงนี้ แล้วก็วงเล็บปิด คอมมา วงเล็บปิด อัญประกาศเปิดปิด วงเล็บปิดตรงนี้ แล้วก็ enter อย่างนี้นะคะ ก็จะเป็น 40 นาที กะเวลาทำงานต้องเลิกงาน 17.30 ใช่ไหม เขาแตะบัตรออก 16.50 ก็จะเป็นครึ่งชั่วโมง 30 กับอีก 10 ตรงนี้ก็จะเป็นมากลับก่อนอ่ะ 40 นาทีอย่างนี้นะคะ ต่อไปก็มาดูนะว่าที่เราผูกสูตรไปเมื่อกี้ถูกต้องไหม อย่างเวลามาสายช่วงเช้า 8 โมงครึ่ง 5 นาทีถูกต้อง ออกก่อนเที่ยง 15 นาที ถูกต้องเลิกงาน 40 มาวันถัดไป นี่ออกก่อนเที่ยง เขาพักก่อน เขาแตะบัตรออกไป 10 โมง 1 นาที ก็ออกก่อนเที่ยงก็คือ 1 ชั่วโมง 59 นาทีอย่างนี้นะ มาสายช่วงบ่าย 13.01 ตรงนี้ แล้วก็ กับ เลิกงาน 5 นาทีอย่างนี้นะคะ โอเค ถูกต้องนะ ค่ะน้ำหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับท่านที่ต้องการข้อมูลนะ และถ้าใครอยากให้น้ำผูกสูตรหรือจัดทำรายงานต่างๆ ให้น้ำก็รับทำอยู่นะคะ ส่งรายละเอียดและก็แจ้งข้อมูลตกลงราคากันมาได้เลย ท้ายนี้น้ำฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้ำแนะแชร์ข้อมูลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ